กูขอแบบ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ที่
กับชาวแคทออสตาวันนี้ก็อยู่กับผมแคทออสตาแล้วก็ พาวแล้วก็เอ็มจีบะหมี่หรือพี่ตุ๊กตากันนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาลงแรง พูดอะไรก็ช่างมันไปไปกันต่อ ลงไหนดี
เรือ
แล้วก็คนที่ส่งมาเบอร์3ใช่ไหมเออ เจ็บ
เบอร์สามชื่อมัวมั้ง เราก็จะมาลง
มัว 9S5NM
จุดรวมพลกัน คือตรงนี้เป็นคนที่มีเยอะมากเลยนะคนอ่ะมีเยอะมาก
แม่
มันไม่ค่อยมีคนล็อก ไม่ค่อยมีคนลงแถวนี้หรอก
แม่ ใช้เกียร์หยาเนี่ย
ดูดีๆนะ
เกียร์หยา ฮะ เกียร์ที่ยังเกียร์หยาหยาป้า
พามีตัว
มาไปเกียร์อีก
เดี๋ยวแล้วตัวหนึ่งเชียร์ ตอบ
กูอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
สวย
เครื่องแหลกหมดเลยเอ้า
แล้วแต่ดวง เฮ้ยเจออีกตัวป่ะ
พี่ก็แย่งหนูเกิน
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนคิดว่าอีกตัว โทษเพื่อน
เรียกเป็นตัวโอ้เรียกเป็นตัว
ตูก็เราไม่ได้ดูชื่อไง เชียร์มึงอัดอยู่ไหมนี่
อัดยูอัพอัดยูอัพ
sorry ครับทุกคน ที่เสียมรยอ แต่ว่ามันก็ต้องแบบ ปีดโบสกันหน่อยปะ ทำไมมันไม่มีปืนขายเลยงั้นนะ
ไปตรงนั้น
เจอตัวเหรอ
เฮ้ย พาโดนป่ะ
หาย
พากี่ตัว
เบิร์ดแล้ว
ถ้าตัวอัดคลิปมันหลุดนะ
อ้าว
พี่ถ้าตัวอัดคลิปมันหลุดมันก็ไม่ได้ลงหรอกเพราะมันจะไม่โหลดคลิป
ของอยู่นี่
แล้วแต่ใช่ไหมว่ามันจะหลุดหรือว่าไม่หลุด
นั่นแหละเอ้ยถ้ามันแหลกเกินอ่ะเวลา อัดไปด้วย
มีตัวอยู่
เฮ้ยมีตัว อันตราย
อุ้ยแบ่ง แบบนี้
มันอันตรายยังไงมันใช้ปืนพกนะ
เห็นแล้ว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 
ใช้ปืนพกแต่มันก็อันตรายเหมือนกันอ่ะใช้ปืนอะไรมันก็อันตรายอ่ะ
แตกแล้ว
อุ้ยแหลก
ใครมีกระสุนลูกซองบ้าง ใครมีกระสุนลูกซองบ้าง
ไม่รู้
ไม่
ไม่มี ก็มีแต่คน อ๋อไอ้มัวมี
ไปตรงนั้นดิวคูดาวอยู่
ปกติเวลาอัดหนูก็เล่นปกติเล่นตามสบายของหนูนะ เอ้ยเดี๋ยวใครเอา
เฮ้ยเจอตัวว่ะเชียร์หนึ่งตัว
scope สี่ ใครเอา scope สี่
เชียร์เร็วมันชูเพื่อนเชียร์เชียร์เชียร์ มันชูเพื่อน
นี่
โอ้โห
เอ้าเชียร์เร็วมันจะแตกเร็วเชียร์เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเอามาเลยเบอร์3ชุบน้อง
ตูกำลังมา
กูอยู่บ้านเชียร์มึงด่ามึงเชียร์เบอร์ เฮ้ยทำไมมึงอยู่เฉยๆวะมันก็ทำได้แหละ
ครับครับเดี๋ยวไปชุบครับหาเหรียญก่อนครับ
ไม่ เพื่อนมีตั้ง1,700อ่ะ
อุ้ย รถ รถแบบ
ขอโทษครับ
ไม่ต้องมาคุยสัตว์
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
ข้าว
ผมชุบไม่ทันครับขอโทษครับ
ฮะ ไม่เข้าใจทำไมเชียร์มันต้องทำเสียงนี้ด้วย
ฮะ ไม่ได้อัดเสียงนะไม่ได้อัดเลยเสียงก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วเสียงมันแหบ
มึงเป็นผีปอบอะไรฮะอีดอกมึงเป็นผีปอบอะไร
อื
ทำไมต้องทำ
ม เอาดีๆไหมล่ะ
เออ ไม่ได้แอปหน่อยควาย
อืมไปเล่นบูธแฮเว่นมา
แล้วก็มาพบกันกับ หัวแคน บักเอเชียตูดดำ
อู้อะไรอ่ะผมก็จะเปลี่ยนเป็นแคทออสตาอยู
มีตัว
่
มีตัวอยู่ลงกัน
โหเองก็ไปคนเดียวเลยเนาะพร้าวเองก็ไม่รอใครเลยเออพร้าวเองเอาบัตรเปลี่ยนชื่อมาจากไหนอ่ะ
เราเจอแล้ว
หนูสุ่มได้ตอนนี้หนูมีอยู่สองอัน
อู้
ทุกคนเราเจอแล้ว
เองจะโชคดีเกินไปไหมพร้าว
โอ้ย
ต้องไปชุบพร้าวสักหน่อยแหละ
แตกมา เจอกูหน่อยไหม MG บะหมี่เนี่ย
มาจะเกิดชิงมาเกิด
เพื่อนชุบ Birthday Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday แล้วคุณ Happy birthday แล้ว Happy birthday แล้วข้างแพงอะไรกัน
เพื่อนชุบเราหน่อย
Birthday Happy birthday
ชุบตู้อะ
สาธุ
ชุบเย่
โอ้อะไรอ่ะกำลังจะไปชุบอยู่เลยเสียแรงเดินหมด
ตรงลงกันที่หนูตายมันมีสองตัว
อยู่ลงเฮ้ยเดี๋ยวลงกล้านเหรอ
เออสองตัวหรือสองตัวสามตัวไม่รู้
ใช่ไหม เฮ้ย
สองตัวมั้ง นั่นเพื่อนเพื่อน
วิสาม
เพื่อน
ตัว เฮ้ยสามหรือสองสามสามสามตัวสามตัว
ไม่แตก สาม
ตัวนึงดีกว่า เดี๋ยวอันนี้
พี่จะไปจุดที่พี่ตายนะ แล้วก็แบบ
เดี๋ยวหนูไปช่วยด้วย
เออพี่จะไป
รอก่อน
ไปตรงนั้น
บอกไว้ก่อนเลยนะตังไม่พอชุบ
ฟ้ามันออกไปจากจุดนั้นแล้วว่ะ
ไปตรงนั้น
เฮ้ยแต่รู้สึกว่าที่ตัวขาวมันจะมา
นั่นไง
ใช่ใช่ใช่ลุกขับถอย
เออพาชุบในกล่องนั้นไม่ค่อยได้เลยอ่ะมันได้จริงหรือเปล่าไม่รู้
ช่วยด้วยตอนนี้ เย็นมากคาตูดเบิดแล้ว
มาแล้วมันมาแล้วยกล้อไปหนึ่งทีมาดิ มาแล้วพาว อุ้ยเดี๋ยวไปหา
อุ้ย หัว ไม่มีเลือดอ่ะ
เดี๋ยว
มาเกิดทิ้งมา
ระวัง
ใครก็ได้มาช่วยหน่อยเอ้า
เกิ ด
ที่ต้องมีอ่ะ
ไม่ไม่พี่ไม่มี
ไปที่คลังแสง
พี่ไม่มียา กระเป๋าพี่ก็ไม่มีอุ้ยพาว
อุ้ย แตกแล้ว
พาว
ที่หายแล้ว
อย่าบอกว่าอย่ามาเด้อมันมีสองตัว
กูไปแล้ว กูไปแล้ว
คำว่าอย่า
กูไม่รู้
เจอมอไซค์หลังกลา
กูไม่รู้ไม่รู้กูไปละ
กูหน่อย
ที่รู้ๆคือกูไปแล้ว กูไม่อยู่
เปลี่ยนรถแป๊บเอาเชียร์พี่เอารถนู้น
อะไรก็รถหนูอ่ะหนูจอดไว้หนูแค่มาเอาของ
ฟาร์มแป๊บฟาร์มแป๊บ
ที่รู้ๆ
เดี๋ยวไปชุบว่าพาว
เน็ตมันก็ปิ้งคือกันนะ
คือว่า
เออ
มันผมมีเน็ตนะ
ขอของ
บอกว่าอย่าเล่นเพื่อน
เชียร์ไปชุบพาวเร็ว
แล้วหนูอยากเรียน
เชียร์
มันต้องใช้ 600 มันต้องใช้ 600พี่
ใครมีเหรียญชุบเพื่อนเลย
ผมจะขึ้นในห้องสามแล้ว
พี่มีอยู่200เอามารวมกันได้ไหม
แค่
หนูมีแค่ 200อ่ะพี่
นอน
พี่มีอยู่200 200 200 ไป 400
มาเล่นกับนอก
มันได้แค่ 400 อ่ะ
โซซอรี่
อย่าไปแค่ไปเอาผ้าหน่อยตะกร้า
ไม่เอา ที่แม่ตดยังไม่
เปิดสมองก่อน
ตกที่เหลือนะมัน
นี่เน็ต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 
แล้วมันสูง
ซอยสอยพี่น้องชอบ
เน็ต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 
อยู่
สอย
เน็ตเน็ต
เจอยามาง่ายๆทำตัวสิ เธอก็ทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป ลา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 
แม่
ลา
นายกโทรมา
เฮ้ยเฮ้ยเจอตัวว่ะ ไม่อยากบุกเลย
พี่เอาได้พี่ เดี๋ยวบวกด้วย อยากได้คิวตอนนี้หิวคิวจัด
เดี๋ยวแล้วพี่บอกก่อนแป๊บหนึ่งว่ามันมีไหม
น่ากลัว
เชื่อมันมีป่ะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนะแป๊บนะมันไม่มี แต่ตอนนี้ขอไปก่อน แต่รู้สึกว่าข้างนั้นน่าจะมี
หนุนเวหา
อย่าเว้าอย่าเว้า
ก็ว่าไป แต่ตอนนี้
เอาพ่อมีแอร์เนาะ
ใครมือไวได้นะ ใครมือไวได้นะ
อย่าเว้าอย่าเว้า
ใครมือไวได้นะเฮ้ยเชียร์มีตัว ใครมือไวได้นะ
แม่คะมันจะไป
ใครมือไวได้นะใครมือไวได้นะ ใครมือไวได้นะ นั่นวน
ลงมา
เดี๋ยวได้
ตรงนั้น
ยังมันมีแค่ตัวเดียวมึงก็บุกเลยจะเป็นไรมึงอยากมีคิวไม่ใช่หรอ
อุ้ยเสียงแบบใหญ่
เชียร์เร็วเชียร์มันจะเอามอ
สองตัวบนเขาด้วยบนเขาด้วย
กูมันเอามอไซค์กูลงคาถาไว้ เฮ้ยมอไซค์กูหรือมอไซค์มึง
มอไซค์กูดี
กูบอกแล้วแถวนี้มันเดือด
เออทำไม
แม่งเดือด
นี่นะ
เพื่อนเพื่อนไปชุบหน่อย เฮ้ยเงินของเพื่อนรวมกับเงินของมึงได้เลยนะ เชียร์เงินของเพื่อนรวมกับเงินของมึงได้600ลงหาพ่อมึงจะลงหาพ่อมึงอ่ะ
ไป
หลายคนบอกว่ากู อมโทรศัพท์อยากจะบอกตรงนี้เลยนะว่าไม่ได้อม
ไม่ได้อมแต่อม
ลองพูดใส่ลำโพงดูดิใส่ตรงที่เสียงออก
นั่นพี่อีกตัวหนึ่งอ่ะ
เอา
แตก
เอา
เอาฮะ
พาลองพูดใส่ลำโพงตรงที่เสียงโทรศัพท์มันออกมาดิ
ให้พูดว่าไง
ให้พูดว่าอะไรก็ได้
หนู พูด
ตรงลำโพงนะ
โอ้
สวัสดีครับ
หนูปวด
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
อมลำโพงแม่ง
เชียร์มึงอยากแคปอย่างเดียวดิ
แล้วมึงจะให้กูไปไหนเนี่ยตรงนี้ก็แกนกลางแล้วเนี่ยออกไปก็โดนยิงตาย
แคปอย่างเดียว เชียร์รู้จักพี่รู้จักบ้างนะ กูแก่กว่ามึงหนึ่งปี ขอใช้วิจารณญาณกูแรโทรลม วิจารณญาณ วิจารณญาณ เธอหามา
ใครๆก็ไม่รับผมก็รหัสพัดลมมันรอยนอเลย
เป็นเกียรติไม่ว่าเลย
วายโดนคนแย่งคิว
สีเหลืองเป็นสีเอ
สมหัวอีเอเชีย สมหัวมัน เพื่อนถ้าเราสามัคคีกันเอาตังค์มารวมกันแล้วชุบได้นะ มึงไม่ขึ้นไปเก็บศพมานะมึงจะแทมหาพอมึง
มันยังมีตัวมันยังมีตัวอีกมันยังมีตัวอีกพี่
ความหวังของเราคือที่หนึ่งความหวังของเราคือบูย่าหนึ่งครั้งไป
ยังไงมันก็ต้องมาอยู่แล้วมีดักในวงอ่ะ
เหมือนฆ่าคนแล้วมันแล้วเหรียญมันไม่เพิ่มทำไมหนูฆ่าคนแล้วเหรียญมันเพิ่ม
เพื่อนระวังเพื่อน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 มึงจะตั้งทำไมตรงนั้น
เบิร์ด เบิร์ด
เพื่อนระวังเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนยังเฮ้ยเพื่อนยังไม่ตีเลย
เดี๋ยวสาม
แล้วมันขึ้นยังไงอะ
เฮ้ย
เพื่อนคือจอมอหังกา
เดี๋ยว
มีด
เพื่อน
ไอตัวเมื่อกี้มันไม่มีปืนเอ้ย
มีด มีด มีดมันกลับหัวมีดมันอยู่ด้านหลัง เพื่อนด้านหลัง มีบัวว่ามี
มันไม่มีเลยนะ ไม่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 คือตอนแรกอะ เฮ้ยนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นมีคน
เห็นแล้ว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 
ข้างบน
มาเพื่อนมันจะวิ่งมาเพื่อนมันจะวิ่งมา
มาจะเกิดจริงมาเก
เอ็งเปิดตั้งไอ้โฟก่อนเลยนั่นนั่นนั่นมีสองตัวมันมีสองตัวเพื่อนมั
แตก
ิด
นมีสองตัว
มาเกิดจริงมาเกิด
มันมีสอง มันมีสองตั ว
โยโยโย
เรือ
แรงขึ้นเว้ยแรงขึ้นเว้ย
มาเกิด มาจะเกิดชิงมาจะเกิด
เฮ้ยเฮ้ยล้อตาบอ4
มาจะเกิด
นาทีในการเล่น พวกเราเล่นไป14 นาทีเลยเหรอ
พอตอนทุกคนเลยเออเร็ว
พอแล้วปวดหัว
โอ้
ฟังก่อนแป๊บนึง
อะไร
ฟังก่อนนะแป๊บนึงพี่จะบอกอะไร ตัวร้ายจริงๆคือเอเชียแต่ last boss ตัวจริงคืออภาว
เพราะ
รู้จัก last boss ไหมนี่ last boss อะ
รู้จักบอสตัวที่เก่งที่สุด
อุ้ยรู้ได้ไงอะ
โอ้ดูซีรีส์เอ้ยดูซีรีส์เยอะขนาดนี้คิดว่าไม่รู้ไง
จริงเหรอไปเลย
แป๊บแต่งตัวก่อนวะ
แต่งตัวอีหยังอยู่
พี่จะแต่งตัวให้มันเป็น เก็บโอ
แต่งตัวสบายสบาย
แต่งตัว
แต่งตัวสบายสบายทำไมต้องสบายสบายพี่ใช้ตัวผู้หญิงดีกว่าใช้ตัวผู้ชายไหมรู้แต่งตัวให้มันเหมือนนักรบที่สุดนะทุกคนดูว่ามันจะเหมือนไหม
ไม่ต้องแต่งนักรบก็ได้
นักรบ ก็เราจะได้บอกไง
บอกเลย รบยังไงวะมันเป็นทหารมากกว่า
โหทหาร ซานตาลิโน
อันไหนอ่ะ
ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าจะใส่ชุดอะไร ก็มีชุดเดียว
ผม
ต้องแต่งตัวยังไงเว้ย
แต่อยากได้ผม เนี่ย แต่ก็อยากได้ผมนี้แต่มันไม่คือแต่เอาผมนี้ก็
ยืนงงอยู่ในดง airdrop มาเกิด
ยืนเอ็กเม็กซิโก
มาเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดหน่อยดิพาวยืนแอดอยู่เม็กซิโก ชื่อเฟซไอตาล
ฮะ
ชื่อเฟซไอตาลบ้านตูม
อืม
ไอตึกนี่ชอบชวนกูมาว่ะ กูไม่อยากรับเลย
ประมาณนี้ได้บอ
มันคือเหรอ
นักรบ นักรบ นักรบเราต้อง
ประมาณนี้เป็นรัดบอสได้บอ
ไป เฮ้ยพาวนักรบจริงว่ะ ดูดิ
ตำรวจ
อ้าว
ทหาร
ชัดๆตำรวจชัด
กูเหมือนหญิงวายอะกูเหมือนหญิงวายอะเออ อย่าเพิ่ง เฮ้ยจะบ้าตายจะบ้าตาย
ๆจะบ้าตายก็ตายเถอะ
พี่ใส่กางเกงนี้ได้ปะ
อ้าพาว เอ็งแรงเพิ่มแค่3เองเหรอ
ฮะ อีกห้าก็จะขึ้นอะไรนะไดมอนด์ไอวีอะ
เอ้าพี่วัน เอ้ยไม่ใช่อุ้ยเรียกพี่วันเฉย พี่ตุ๊กตา พี่ตุ๊กตาขึ้น3รอบเลยเหรอ หนูขึ้น1รอบเอง เอ้ย2รอบเอง
อะไร
อยากแต่งธีมฮาโลวีน
เออธีมฮาโลวีนได้ไหมทุกคน
อะไรก็ได้
เอา
เร็วๆ จะได้รีบลง
ไม่ ทุกคนแต่งเป็นธีมฮาโลวีน ใครก็ได้
ชุดฮาโลวีนอยู่ไหนอะ
แต่ง ฮาโลวีนงานวัดหรือว่าคริสต์มาสก็ได้แต่
ประมาณนี้พอฮาโลวีนได้เปล่าวะ
พี่เราฮาโลวีนก็ต้องแต่งเป็นผีเหรอ
ฮาโลวีน
ร้อนครับร้อนดู ดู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 
ฮาโลวีน
พี่จะแต่งฮาโลวีนแบบหน้า
ดูตัวหนูฮาโลวีนพอไหม
ในก้าวเกิดให้ก้าวละเกิด
อุ้ยแบบร้อนเลยอะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พี่จะไปลอยกระทง พี่จะไปลอยกระทงอยู่งานวัด
ประมาณนี้ฮาโลวีนพอไหม
อืม
มาจะเกิดจริงมาเกิด
ต้องใส่รองเท้าคู่ใจ กระโปรง
ใครวะ
มันก็คือฮาโลวีน
ไผวะ กดกดเร็วกดกด
ระวังท้อระวังท้อเพื่อนพาวัดแต่ก่อนอะ ไอตาลอะ
ไปละจู้ไม่อยู่ละจ้าไปคิดแป๊บ